หากว่าคุณนั้นมีจุดหมายเดียวกันจะไกลแสนไกลเท่าไรไม่เคยหวั่น เราจะอยู่ข้างๆคุณ จะกี่น้ำกี่แผ่นฟ้ากี่ฝนกี่ขวากน้ำเราจะดูแลคุณทุกที่ จะกี่เส้นทางมีรอยยิ้มให้คุณอยู่เสมอเราจะทำให้คุณด้วยใจ เมื่อวันใดที่เจอกับปัญหามากมายอยากให้คุณได้มั่นใจว่ายังมีพวกเราที่เข้าใจและยังคอยให้ความอุ่นใจทุกที่หมายทุกปลายทางหากว่าคุณนั้น มีจุดหมายเดียวกันจะไกลแสนไกลเท่าไรไม่เคยหวั่น เราจะอยู่ข้างๆคุณ
ก็ ลอยลำอยู่นะครับ เดี๋ยวรอน้ำเข้าก่อนตรงนี้ก็เงียบมากเลย ไม่มีปลาเลย นะครับ นี่นะ โอ้ นี่นะ โอ้ ตัวแล้ว โอ้ย ใหญ่ เยอะ เอา ก็ได้แล้ว โอ้โห ยากนิดนึง เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวใจเย็น โอเคเดี๋ยวตัวต่อไปขอทำเหยื่อก่อน
เดี๋ยวเราจะเอาโดรนกลับไปแล้วนะป๊า โดรนเข้ามาแล้วใช่ไหม
กำลังกลับเข้าไป มันจะลอยไปไกลขนาดนี้
ไม่มีตัวเลยเหรอ
มีครับ
ได้เปล่า
ได้แต่ไม่คุ้ม
ไหนอ่ะ
แต่ก็ต้องกิน
อยู่ไหนอ่ะ
ได้แต่ไม่คุ้มนะแต่ก็ต้องกิน
อ๋อได้ตัวหนึ่ง
ได้เลย
ปลาอะไรก็ไม่รู้นะตัวนี้ ก็โอเคเนาะ
โอเคอยู่
กินได้นะ
กินได้
กินได้นะ
น่าจะกินได้
กดท้ายก่อน ขึ้นข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหลัง
เอาเดี๋ยว
ขึ้นข้างหลัง
ได้
ออกมาออกมาเร็วออกมาข้างหลังข้างหลัง
มาเดี๋ยวจะขึ้นหลัง
ออกมาก่อน โอเคอ่ะ ข้างหลัง
หากว่าคุณนั้น
เอาขึ้นนั่งดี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 
มีจุดหมายเดียวกั
ขึ้นยางขึ้นยางขึ้นยาง
นจะไกลแสนไกลเท่าไรไม่เคยหวั่น
เอานั่งดีๆนะ
เราจะอยู่ข้างๆคุณ
เดี๋ยวเอาเสือลงก่อนนิดนึง
จะกี่น้ำกี่ฟ้ากี่ฝนกี่ขวากน้ำเราจะดูแลคุณทุกที่
ป้าถ้า GoPro หล่นน้ำป๊าจะเป็นยังไง ป๊ากรี๊ดเลยถ้า GoPro หล่นน้ำอ่ะ
จะกี่เส้นทางมีรอยยิ้มให้คุณอยู่เสม
เอ๊ะ ปั่นแล้วเหรอปั่นแล้วเหรอ
ใช่
อ
เอ๊ะ
เราจะทำให้คุณด้วยใจ เมื่อวันใด
โอเค
ที่เจอกับปัญหามากมายอยากให้คุณได้มั่นใจว่ายังมีพวกเราที่เข้าใจและยังคอยให้ความอุ่นใจทุกที่หมายทุกปลายทางหากว่าคุณนั้น
อ้าว โอเคไหม โอเคไหมเราจะหักเลี้ยวนะลึกแล้วลึกแล้ว เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลึกแล้ว เลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวาแล้ว
มีจุดหมายเดียวกันจะไกลแสนไกลเท่าไรไม่เคยหวั่น
ไป
เราจะอยู่ข้างๆคุณ
And down cross down, living like a rock star, spend a lot of money on my brand new guitar.
โอ
เราจะอยู่ข้างๆ
้ คลื่นส่งคลื่นส่ง
And down cross down,
อ๋อ ไม่ไหว
la la la
คลื่นแรงเกิน
brand new
คลื่นมันแรงเกิน
คือแรงเกิน
ใช่ ไปเข้าฝั่ง พอก่อนพรุ่งนี้ค่อยเล่น
ฟ้าพายพาย
เฮ้ย